อ่ะ มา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 ดูซิ ดูซิไอ้เจ้าเด็ก อยู่ตรงไหนก็จะอยู่กับหมามี อยู่ตรงไหนก็จะอยู่กับหมามีเหรอครับ ดูดูดู คาบมันมาเล่นบนนี้เลย อ่ะ อ่ะ เอามาก่ายที่ขาหมามีนี่แหละอะ สนุกไหม สนุกไหมอ้าวแทะ แทะ แทะ กัด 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 นอนข้างล่างมันไม่สบายเนาะ ต้องมานอนบนพ่อเนาะ ใช่ไหมคะ นอนข้างล่างมันไม่สบายใช่ไหม อ่ะ อ่ะ ดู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 เด็กมัน ดูความน่ารักของเด็กมัน ดูความน่ารักของเด็กมัน ดู ไม่อยากอยู่ไกลพ่อกับแม่เลยใช่ไหมครับ อยากอยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ โอ้ย ไอเด็กมันน่ารักจังเลยครับ ไอเด็กน้อยของมามีมันน่ารักจังเลยครับ อ่ะ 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 นี่